วันนี้ที่ห้องรัตนจันทสรวรคุรุ ฐานองค์พระพุทธธรรมกายเทพมงคล วัดปากน้ำเขตภาษีเจริญ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายอรรถนิติ ดิษฐอำนาจ องคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล 50 วัน พระราชทานศพ สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ช่วง วรปุญโญ อดีตเจ้าอาวาสวัดปากน้ำ ซึ่งมรณภาพด้วยโรคชรา เมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2564 สิริอายุ 96 ปี พรรษา 77 โดยทรงรับศพไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์โดยตลอด มีพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลพระราชทานศพ 7 วัน 50 วัน และ 100 วัน สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ เกิดเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม 2468 บรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุ 14 ปีที่วัดสังฆราชา ต่อมาปี 2488 ได้อุปสมบทที่วัดปากน้ำ โดยสนใจศึกษาและปฏิบัติสมถวิปัสสนา จนสอบพระปริยัติธรรมและนักธรรมได้ 9 ประโยค และได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดปากน้ำตั้งแต่ปี 2508 ได้สร้างคุณูปการแด่คณะสงฆ์และพระพุทธศาสนามากมาย ทั้งงานปกครอง งานการศึกษาและงานเผยแผ่พระพุทธศาสนา ตลอดจนได้รับมอบหมายให้ดำรงตำแหน่งที่สำคัญ อาทิ กรรมการมหาเถรสมาคม ประธานสมัชชามหาคณิสสร และผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช